สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป Collective กันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมาเจอคลิปนี้ก็คือมีบุญสัมพันธ์นะคะ ข้อความที่จะเกิดขึ้นเป็นของคุณนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกกองไพ่นะคะ ก็มาดูไปด้วยกันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้คือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ คนที่เขาไม่ชัดเจนกับเรา เขาจะทำยังไงต่อไป แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ โดยวันนี้จริงๆแตงกวาตื่นเต้นมาก เนื่องจากแตงกวาไปเวิร์กช็อปเกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณที่บรามากุมารีประเทศไทยนะคะ ก็ที่บ้านพินทูนะคะแตงกวาไม่ได้กลับไปที่นี่นานหลายปีนะคะ แล้ววันนี้ได้การ์ดมาใหม่นะคะ นี่ Awakening Cards นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ เพจบรามากุมารีประเทศไทยบ้านพินทูนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าคือแตงกวาชอบนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้นนะคะ ได้การ์ดมาใหม่ ก็ยังไม่ได้ใช้ส่วนตัวเลยนะ ก็ กลับมาตอนนี้ค่อนข้างดึกแล้ว แต่ว่า มาทำคลิปให้ก่อนเลย มาเปิดประเดิมให้กับทุกคนพร้อมกันนะคะ ก็เป็นการ์ดกองนี้นะคะ แล้วก็จะลงเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ แล้ววันนี้ก็คือนอกจาก Awakening Cards สำรับเมื่อกี้นะคะ แตงกวาก็จะใช้อีกสำรับหนึ่ง อันนี้อยากให้เครดิตนะคะ คุณอลิสนะคะ ช่อง Alice Club นะคะ ส่งมาให้แตงกวานะคะ ก็เป็นนักพยากรณ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณอลิสก็ส่งมาให้แตงกวานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ฝากไปติดตามช่องคุณอลิสกันด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มจาก ทารอตอันนี้ก่อนนะคะ รูปแมวน่ารักมากเลย Catitude นะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ โอ้ <laughs> Ten of Swords นะคะ ก็คือคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย ตอนนี้เขา ทุกข์มากนะคะ แล้วก็คุณก็ถูกอะเอาว่าทั้งคู่นะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนแล้วมันทุกข์มากนะคะ10ดาบขึ้นมาก่อนเลยนะคะ Ace of Cups นะคะ จริงๆทั้งคู่รักกันนะคะ แล้วก็ แตงกวาว่ามีแนวโน้มที่น่าจะอยากกลับมา เริ่มความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง เราให้มันดีกว่าเดิมประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อก่อนนะ ใช่ เขาจะกลับมานะคะ ขออภัยนะยังไม่ได้ทำเล็บเลย <laughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แล้วก็ นึกอยากทำอยากอัดก็อัดเลยนะคะแล้ววันนี้ได้การ์ดมาใหม่เนาะจริงๆของคุณอลิซได้มานานแล้วนะคะ ยังไม่ได้แบบเอามาขอบคุณสักทีนะคะ แล้วก็มีอีกสำรับหนึ่งด้วยนะได้มาใหม่ แล้วก็มีจากอีกคนหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวตังก็จะเอามาใช้นะคะ แล้วก็จะมาแบบให้เครดิตทุกคนเลยนะคะ แล้วถ้าเกิด ของอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือของอาจารย์ออบขวัญนะคะ ส่งมาให้ตังกวาฟรีนะคะ แล้วก็อาจารย์ขายไพ่นะคะ ก็เดี๋ยว ก็เอามารีวิวให้ดูด้วยเนาะเอามาใช้ให้ดูนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบอกช่องทางนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะไปซื้อนะคะอ่ะ มาไพ่ใบนี้กันต่อนะคะ The Strength นะคะ นั่นหมายความว่า เขา จะกลับมาหาคุณนะคะ ก็คือสิงโตเนี่ย ยอมสยบแล้วนะคะ <laughs> ให้กับคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือ The Strength ของเขานะคะ ก็ จากคนที่ไม่สื่อสารจากคนไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็จะมาชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มามอบความรักมาเริ่มความรักความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันนะคะ เพราะว่าเนี่ย Seven of Swords นะคะ แอบส่องมานะ <laughs> เป็นสายส่องกันมานะคะ แล้วก็ เรียกว่า แอบชอบอะไรแบบนี้ แอบคือเรียกว่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจตัวเอง มานานนะคะ เพราะว่าไม่สื่อสาร ดังนั้นก็ น่าจะหมดวาระแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรไหม <laughs> เพราะว่าเขาหวง เขาหึง เขากลัวว่า มันจะมีคนอื่นเข้ามาแล้วเขาจะหมดโอกาสอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือเขาหวงเขาหึงคุณ โดยที่คุณอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ว่าเขาหวงเขาหึงค่ะ แล้วก็ เขา คิดว่า เขาไม่อยากเสียคุณไปอ่ะ เขาอยากจะเก็บคุณไว้กอดเก็บคุณไว้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยต้องเป็นราชสีห์ที่ยอมสยบให้กับคุณแล้วนะคะ แนวโน้มดีเนาะ Page of Cups นะคะ เขาจะนำความรักมาให้คุณแน่ๆนะคะ เขาจะ take action นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะ จริงๆเหมือนกับคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ตังกวาทำก่อนหน้านะ แต่ตังกวาไม่รู้ว่าจะ launch คลิปไหนออกไปก่อนนะคะ เรื่องราว relate กันเลยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ relate กันมากเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกันมากเลย <laughs> energy เดียวกันนะคะThe Hermit ก็คือแบบ ยังขอใช้เวลาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เป็นคนที่คิดใช้เวลาในการคิด แล้วก็คิดทบทวนมา ยาวนานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาแน่ๆล่ะ Queen of Pentacles รู้สึกอีกคลิปหนึ่งก็ออกใบนี้เหมือนกัน ใช้คนละสำรับนะ อัดคนละวันถ่ายคนละวันด้วย จะนำความมั่นคงมาให้กับความสัมพันธ์นี้ นะคะ พร้อมที่จะมาเริ่มความสัมพันธ์ คือเขาเป็นคนช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์แล้วก็ จะ เหมือนกับปลูกต้นรักแบบ อย่างลึก โทษทีรอเรือรอลิงไปหมดละ ก็คืออย่างรากลึกนะคะ แล้วก็ มีความเป็น แม่สูง อันนี้ด้วยความเป็นควีนนะต้องมาพูดเป็นแม่ แต่เขาจะเป็นเพศชายก็ได้ เพศหญิงก็ได้ หรือเพศทางเลือกก็ได้นะคะ ก็คือเขาเป็นคนที่มีความอบอุ่น อ่อนโยน คือต่อให้เขาเป็นพลังงาน masculine หรือพลังงานเพศชายค่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน อยากจะทนุถนอมความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ยินดีพร้อมเปย์ด้วยอ่ะ ประมาณนั้น The Fool เขารักอิสระนะ แล้วเขาก็ แต่เขาจะมาเริ่มความสัมพันธ์เนี้ย แต่ตังก็คิดว่า เดี๋ยวขอขยายไพ่ใบนี้ด้วยแล้วกันเนาะ อาจเป็นได้ว่าเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ให้อิสระซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ขอขยายสักนิดนึง ก็เต็ม10นะคะ เป็นความรักที่เต็ม10สมบูรณ์พร้อมจะมา fulfill ทุกอย่าง จะมาเติมเต็มทุกอย่าง ความเจ็บปวดจาก10ดาบกลายเป็น10ถ้วยนะคะ ก็ จะมาชดเชยให้กับทุกอย่างที่ ทั้งคุณแล้วก็เขาแบบเจ็บปวดทุกข์ทรมาน นะคะ ใต้สำรับนะคะ Knight of Swords นะคะ ก็เป็นอัศวินถือดาบมาก็ มาแบบ เขาอาจจะเป็น energy เด็กกว่าใช่ไหมแต่ว่าตอนมาเนี่ยเขาก็จะมาแบบเติบโตขึ้นนะคะ เริ่มเป็น energy ที่แบบมีความเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนจะสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ จะมาเปิดอกบอกคุณหมดเลยล่ะคราวนี้ว่าแบบ โอ๊ยที่ผ่านมามันยังไงนะคะ อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยเหลืออีกนาทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ตังกวาจะทำแบบภายในแค่10นาทีนะคะ ก็มาใช้การ์ด Awakening Card แล้วนะ ดูกันค่ะว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกเรา โอ้เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่เราแบกมานานนะคะ เขาบอกว่าการแบกอารมณ์ที่เป็นลบทำให้ความงดงามภายในมัวหมองลง และส่งผลต่อความสัมพันธ์ รวมถึงหน้าที่การงาน เพียงแต่เลิกคิดหนักในเรื่องที่ไม่จำเป็น เลิกคิดมาก ปลดปล่อยความเจ็บปวดในอดีต ให้อภัยและปล่อยวาง ก้าวย่างอย่างเบาสบาย ในการเดินทางของชีวิตปัจจุบันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ปลดปล่อยเหมือนบอลลูนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทุกช่องทางนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปค่ะ